สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai หลังจากที่ทางรัฐบาลได้เสนอพรบงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2565 เข้าสู่การพิจารณาของสภา และขณะนี้สภาก็ได้รับหลักการในวาระที่ 1 ไปแล้ว แต่ก็ไม่วายครับ มีการนำเสนอข้อมูลงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ก็ไม่วายนำตัวเลขซึ่งเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อโจมตีว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยได้รับงบประมาณมากเกินความจำเป็น ผมขออนุญาตนำเอาบทความซึ่งเขียนใน Facebook ของคุณอัษฎางค์ยมนาคมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับทราบงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจตรงกันนะครับ ตัวเลข 33,712 ล้านบาทนี้มาจากไหน ตัวเลข 33,712 ล้านบาท ที่พรรคก้าวไกลประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อให้ราชสามกีบสังกัดสามสัตว์เข้าใจผิดและงาบไปแชร์และสร้างข่าวลือต่อด้วยคำว่าเป็นงบกษัตริย์ ตัวเลขนี้มาจากไหน ผมจะขออธิบายแบบพวกเราชาวบ้านคุยกัน โดยไม่ต้องอาศัยข้อมูลทางวิชาการ หรือตัวเลขรายละเอียดใดๆให้ชาวบ้านอย่างเราๆต้องปวดหัวเพราะเข้าใจยากว่าสสเบญจาและพรรคก้าวไกล ไปจับตัวเลขงบประมาณจากหน่วยราชการหลายๆหน่วยงานจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่คิดว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มายำรวมกัน แล้วทำให้ราษฎรสามกีบสังกัดสามสัตว์เข้าใจว่ามันคืองบประมาณในส่วนของพระมหากษัตริย์ เป็นงบที่ถวายให้ในหลวงใช้ส่วนพระองค์ ทั้งที่ความจริงมันคืองบประมาณจากหลายหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงทบวงกรม ที่นอกจากจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำราชการของหน่วยงานราชการนั้นๆเช่นเป็นเงินเดือนเป็นรายจ่ายต่างๆของสำนักงานในการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว ยังเป็นงบประมาณเพื่อช่วยเหลือราษฎร สรุปง่ายๆสั้นๆอีกทีได้ว่าที่แปลว่ามันคือเงินงบประมาณที่ย้อนกลับไปพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน ไม่ใช่เงินที่ถวายให้ในหลวงเอาไว้ใช้ส่วนพระองค์ ตัวเลข 33,712 ล้านบาท ที่สสเบญจาและพรรคก้าวไกลประดิษฐ์ขึ้นมามีจุดประสงค์แอบแฝงที่มุ่งให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ จะมีรัฐบาลหรือนักการเมืองคนใดหรือเจ้าหน้าที่การเมืองคนใดคิดสอบสวนสืบสวนหาความจริงเพื่อพิจารณาว่าจะดำเนินคดีบ้างหรือไม่ การที่ท่านละเลยหน้าที่เอาคนผิดมาลงโทษเท่ากับท่านสนับสนุนให้เขากระทำผิดหรือไม่ ซึ่งคุณอัษฎางค์ ยมนาคได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้สำหรับผู้ที่ลงข้อมูลที่สร้างความแตกแยกสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และผมขอนำเสนอความจริงที่พวกเราทุกคนจำเป็นต้องรู้เอาไว้ด้วยว่า งบประมาณสถาบัน 30,000 กว่าล้านบาทเนี่ยมันจริงหรือไม่ ชื่อที่ถูกต้องเนี่ยเราเรียกว่างบประมาณส่วนราชการในพระองค์ 1. ตั้งขึ้นโดยสำนักงบประมาณเหมือนกับงบประมาณอื่นๆ 2. เดิมอยู่ที่ 6,000 ล้านบาท แต่มีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น 8,000 ล้านบาท เนื่องจากงบที่ตามมาพร้อมกับการถ่ายโอนกำลังพล จึงไม่ได้แตกต่างจากส่วนราชการอื่นๆที่จำนวนอัตราของข้าราชการถูกกำหนดโดยสำนักงานกพ. 3. คิดเป็น 0.25% ของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมด ครอบคลุมค่าดำเนินการ ค่าจ้าง เงินเดือนบุคลากรประมาณ 14,000 คน และค่าสาธารณูปโภค 4. งบประมาณที่ถูกเหมารวมจนถึง 30,000 กว่าล้านบาท เป็นงบประมาณของกระทรวงต่างๆ ที่ตั้งงบขึ้นมาโดยการอ้างถึงสถาบันแล้วนำไปใช้เองภายในกระทรวงนั้นๆ 5. ไม่เพียงพอต่อการใช้จริง รายได้ของข้าราชการในพระองค์บางส่วนจึงมาจากพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ และจะประดับอินทนูททน ซึ่งย่อมาจากเงินท้ายที่นั่ง ทั้งหมดนี้คือความจริงที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้ทัน ไม่ให้พวกสามกีบนำเอาข้อมูลเท็จต่างๆมาปั่นเพื่อจ้องทำลายสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ